สวีดัสสวัสดีครับผม NiKyTV แล้วก็เพจนิกี้กินไปทั่ว มื้อนี้ผมสิพาเพื่อนๆมากิน ตำบักหุ่งตีนไก่ แล้วก็ย่าง เนื้อร่องโครงครับ หอมๆย่างหวาน แก่วบีขมๆครับ ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆ ผักกินกับก็ บ่หลายครับมื้อนี้ ผักขาแล้วก็ผักเกษตร กินข้าวเที่ยงนำกันครับหลังจากเมื่อวานติดธุระครับติดภารกิจ บ่ได้มาพ้อท่านผู้ชม มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาจวดนำกันครับ แล้วแก่ครับ <laughs> ออกสื่อว่าไดครับ <laughs> เดี๋ยวสิเกิดดราม่า ต้องปกปิดนิดนึง อ่ะก่อนสิไปรับชมกะ เหมือนเดิมครับ ฝากช่อง YouTube NiKyTV แล้วก็เพจ Facebook นิกี้กินไปทั่ว เป็นกำลังใจให้ผมโดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่ง หรือว่ากด see first เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆที่ผมสิมานำเสนอเพื่อนๆพอเป็นคนแรกเลยเห็นกดกระดิ่ง เหมือนเดิมครับกินอยู่หลังบ้าน สวน หลังบ้าน ตาคำตันพอผมเองครับ กับบรรยากาศ เอาครับมื้อนี้ก็ยังฝนสิตกนี่แหละ ข้างหลังก็จะเป็นคอกกบครับมีกบขายเด้อมีหวก อันนี้เป็นหวกอยู่เดี๋ยวพร้อมขายเดี๋ยวสิ <laughs> ประกาศทางหน้าเพจอีกทีนึง อ่ะเอาไปว่าบลอสะเอาไปลุยกันเลยครับ ปั่นเขาเลยนับแรก ตำเองครับ เมืองพี่น้อง ย่างหวาน เห็นปะ ย่างหวานครับ ซื้อมาเครื่องโลครับ วันหยุดบ่ได้ไปเที่ยวไสครับอยู่บ้าน มากินนี่แหละกินต้องกินโซ่ พี่น้องนะ <laughs> อาจจะอยากกินน้ำ แก่ข้าวกัน โอ้ โล่งเลยพี่น้อง ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงโต๊ะใส่กันนะครับ นี่ก็ประมาณ5 โมง 5 โมงเช้าแล้วล่ะ ร่องโครงนี่ผมบ่ได้หมักนะครับเดี๋ยวมันสิเสียรสชาติเนื้อ ย่างตะมันไปเลย ตีนไก่นี่มีบ่หลายครับแม่เพิ่นเฮ็ดใส่ข้าวปุ้นก็เลยไปลอยตักออกมา อู้เผ็ดขนาดครับ ทั้งพริกสดทั้งพริกแห้งครับกำใส่ แดงครึ่งเนาะ ไว้ปิ้งให้พี่น้องเบิ่ง ถากระทะเอ้า ใกล้สิมาฮอดแล้วครับกระทะผม มาฮอดเดี๋ยวสิมารีวิวให้ ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเทื่อนึง หลอดดูดมันบ่สะใจครับ เปิดฝายกเลย น้ำแข็งบ่ใส่ครับเดี๋ยวเสียรสชาติเบียร์เพียวๆเลย แก้วนี่มันแก้วเก็บความเย็นอยู่แล้วครับ ซื้ออยู่ตู้เย็นมันมาเทใส่เลย ว่าสิเอาเหล้าขาวแบบ แดดห้องครับตอนนี้ <laughs> ยานตายแดดครับหรือบ่กล้ากินเหล้าขาว ใส่มันเบียร์เนี่ย เผ็ดตำบักหุ่งขนาดได้ครับพี่น้อง แซ่บตีนไก่ครับ เป็นคนมักกินตีนครับ ตีนไก่ มาเถอะครับเด้อ ข้าวเที่ยงนำกัน บ่ครับ ซุมใดบ่ขาดในเตะเขากูอย่างเดียวครับ ฝูงบินตามเหมือนจะแม่นไล่หลาย FC ที่อยู่เกาหลีใต้ท่านได้ลืมนะครับเด้อ <coughs> หาอยู่ หาอย่างหาแก่นหาอย่างก็ได้ ไข่มันครับ โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด โอ้ ชื่นใจ ครึ้มฟ้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ตรงไงฝนก็ตกหลุดนึง มื้อนี้ห่านพ่อผมบ่ฮ้อง สงสัยมันย่านอันถืกต้ม โอ้เผ็ด ต้องพริกสดพริกแห้ง แซ่บผักขาครับ โอ้เอาแคว โอ้ย อิ่มครับพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอนำเสนอเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ